อย่าเสียเวลาเปล่าๆชีวิต ล่วงไปหมดไปสิ้นไปทุกทีทุกที คนที่เรารู้จักนะก็ล้มหายตายจากไปคนหน้าตาใหม่ๆเข้ามาแทนที่ เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงอยู่ทุกวันทุกวันนะ งั้นเราไม่รู้ว่า เวลาของเราในชีวิตนี้เหลือเท่าไหร่ รีบภาวนาให้เต็มที่ซะ อย่างน้อยถ้าเกิดไม่ได้มรรคผลนะให้มันได้นิสัย นิสัยคือความเคยชินนะ ให้มันเคยชินที่จะปฏิบัติ ถ้าเราเคยชินที่จะมีสติแล้วชาตินี้เราไม่ได้มรรคผลนะชาติหน้าสติเกิดง่าย ถ้าเราเคยชินที่จะมีศีลนะต่อไปการรักษาศีลก็เป็นเรื่องง่าย ถ้าเราเคยชินที่จะมีสมาธิต่อไปการทำสมาธิก็เป็นเรื่องง่าย ถ้าเคยชินที่จะแยกรูปนามแล้วเห็นรูปนามเป็นไตรลักษณ์นี่เคยชินที่เจริญปัญญา ต่อไปการเจริญปัญญาก็เป็นเรื่องง่าย คนที่เขาทำมาง่ายๆนะพอเขายากมาแล้ว มันไม่มีใครวิเศษวิโสอะไรมาก่อน อาศัยอดทน เดินตามร่องรอยที่พระพุทธเจ้าประทานไว้ให้ หลักสำคัญคือเรื่องของสติปัฏฐานนี่แหละ ตราบใดที่ยังมีการเจริญสติปัฏฐานนะ อริยบุคคลก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้เสมอแหละ ถ้าไม่มีการเจริญสติปัฏฐานทำยังไงก็ไม่เกิดพระอริยะขึ้นมาหรอก จะให้เทวดามาช่วย นิมนต์พระพุทธเจ้าแสนโกฏจักรวาลมาช่วย ช่วยไม่ได้ ถ้าช่วยได้ท่านช่วยไปนานแล้วล่ะ แต่ว่าเราต้องช่วยตัวเอง ไม่มีอะไรเกินกว่ากฎของกรรมนะ ไม่มีอะไรเกินกว่ากฎของกรรม ทำเหตุ อย่างไรก็ต้องได้ผลอย่างนั้นแหละ ทำเหตุขี้เกียจก็ได้ผลอย่างคนขี้เกียจ ทำเหตุแบบผู้ตั้งอกตั้งใจเรียนรู้ตัวเองไปก็ได้ผลไปอีกแบบหนึ่งนะยุติธรรมนะ ว่านี่คือความยุติธรรมที่แท้จริงใครทำใครได้